汉字的笔画นะคะ เส้นขีดของภาษาจีนนะ สโตรกต่อไปเราเรียกมันว่าสู้ถีนะคะ สู้ก็คือการลากเส้นลงมาอย่างนี้ แล้วก็ถีคือยกขึ้น ได้แก่ตัวนี้ค่ะ ฉางนะคะ แล้วก็หมิน ฉางแปลว่ายาว หมินก็คือประชาชนนะคะ เส้นต่อไปคือสู้เจ๋อเจ๋อโกนะคะสู้ลงมาอย่างนี้ก่อน เจอหัก เจออีกทีแล้วค่อยโกนะคะ สู้เจอเจอโกนะคะ เช่นตัวนี้ หมา เสียนะคะ หมาก็คือม้า เสียก็คือเขียนค่ะ 认识独体字มารู้จักอักษรเดี่ยวตัวนี้มีความหมายว่าสองหรือคู่กันนะคะ เหลียง เหลียงหมายถึงจำนวนนับสองนะคะ วิธีเขียนเหลียงก็ e e r e r 三 e 二三四 一二三四五 一二三四五六 一二三四五六七นะคะ มีทั้งหมดเจ็ดสโตรก ต่อไปคือคำว่าเลอนะคะ ตัวหนังสือตัวนี้อ่านออกเสียงได้สองแบบนะคะ ถ้าอยู่หลังคำว่าอิน อ่านว่าอินเย่นะคะ ตัวนี้อ่านว่าอินเย่หมายถึงดนตรีนะคะ แต่นะคะ ความหมายที่หมายถึงเกาซิ่ง หมายถึงดีใจมีความสุข เราอ่านว่าเลอนะคะ ตัวนี้ค่ะเลอ วิธีเขียนนะคะ e e 二三 一二三四一二三四五一二三四五六นะคะ มีหกขีด ต่อไปคำว่าฉางนะคะ อักษรตัวนี้ก็อ่านได้สองเสียงอีกเหมือนกันนะคะ ถ้าแปลว่าเจริญเติบโตมันจะอ่านว่าจางนะคะ แต่ถ้าแปลว่าถ้าเป็นคำที่เกี่ยวกับระยะทางมันจะอ่านว่าฉาง หมายถึงยาว แต่นี่จังนี่คือเจริญเติบโตนะคะ ตัวนี้มีทั้งหมดสี่ขีดค่ะ e e r e r แล้วก็นี่ค่ะสู้ถีใช่ไหมคะ e r 三四นะคะ 汉字偏旁丝กับซินนะคะ นี่หัวใจนะคะ อันนี้ซือ เจ้าซือผังก็คือตัวอักษรที่เกี่ยวข้องกับเส้น เส้นผ้าไหมนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เกี่ยวกับความเกี่ยวพันต่างๆกัน อ่านว่าเก๋ ให้นะคะ เจียก็คือผูกนะคะ หรือปม นะ ตอนนี้อันนี้เรียกว่า สู่ซินผังนะคะ อักษร หัวใจที่เป็นเส้นแนวตั้งนะคะ ปกติแล้วเหอเหริน的心理有关系เกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจของคน เช่น หมังนะคะ ยุ่ง ไขว้ก็คือเร็วนะคะ เร็ว กิจกรรมคู่นะคะ สองคน จับคู่สนทนากันนะคะ เขาบอกว่า对同学桌子上的东西进行提问เอาของบนโต๊ะของเพื่อนร่วมห้อง หรือว่าเพื่อนร่วมกลุ่มเนี่ยค่ะ เอานำขึ้นมา ตั้งคำถาม เช่น这个笔是你买的吗笔ปากกา是你买的吗ปากกานี่คุณซื้อมาหรือเปล่า不是ไม่ใช่是我妈妈买的แม่ฉันเป็นคนซื้อ这个汉字是你写的吗อักษรจีนตัวนี้คุณเขียนหรือเปล่า对是我写的ถูกต้องครับ ผมเป็นคนเขียนเองครับ นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ดูภาพนี้แล้วลองมาดูว่าเรา มันเป็นภาพเกี่ยวกับ 生日晚会นะคะ งานเลี้ยงวันเกิดนะลอง说说这个生日晚会是怎么准备的เขาเตรียมอะไรบ้างนะคะในงานวันเกิด วันนี้ เช่น这个菜是谁做的อาหารนี้ใครเป็นคนทำใช่ไหมคะ เขาตอบว่า是妈妈做的คุณแม่เป็นคนทำ苹果是你买的吗แอปเปิลนี้คุณซื้อมาหรือเปล่า不是我买的ไม่ใช่ฉันซื้อนะคะ มีอะไรบ้างอ่าอย่างเช่น แซนด์วิชใช่ไหมคะ三明治是你买的吗ใช่ไหมแซนด์วิชคุณซื้อมาหรือเปล่า蛋糕ขนมเค้ก是谁买来的นะ是妈妈买来的หรืออะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะ